19:13 นาทีครับรับชมกันต่อนิวข่าวค่ำนะครับช่วงนี้ไปดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยสำหรับใครที่เวลาปวดตรงนั้นตรงนี้เนี่ยจะชอบไปซื้อยาแก้ปวดนะชนิดต่างๆมาทานเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างสาวคนนี้เขาโพสต์เตือนภัยนะครับปรากฏว่ากินยาแก้ปวดชนิดหนึ่งครับแล้วก็โอ้โหลุกลามหนักนะแพ้ใหญ่เลยนะก็เลยต้องเตือนกันหน่อยนะครับกรณีที่มีสาวคนหนึ่งนะครับได้โพสต์
อืม ค่ะ
Facebook ครับบอกว่าปวดฟันคุดนะคุณผู้ชมแล้วก็ซื้อยาแก้ปวดไอบูโพรเฟนนะครับมารับประทานเองสุดท้ายนะครับแพ้ยาอย่างรุนแรงนะครับจนมีอาการผิวหนังไหม้แทบทั้งตัวนะครับ ทีมข่าวนิว18ก็สอบถามเรื่องนี้ไปยังเภสัชกรหญิงเบญญาภาเพชรบวรรักษ์นะครับเป็นเภสัชกรคลินิกคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับได้รับการเปิดเผยบอกว่ายา ทางด้านยาไอบูโพรเฟนเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ลดการอักเสบแก้ปวดจะใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดไมเกรนปวดฟันแต่ว่าการใช้ยาเนี่ยผู้ป่วยต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็จะต้องแจ้งให้กับแพทย์หรือว่าเภสัชทุกครั้งเนื่องจากยาตัวนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีผลข้างเคียงหรือว่าอาจจะทำให้เกิดการแพ้ได้ในกลุ่มผู้ป่วยโรคหอบหืดโรคกระเพาะอาหารโรคไตแล้วก็กลุ่มประชากรพิเศษอย่างเช่นหญิงตั้งครรภ์ไงครับส่วนกรณีที่หญิงสาวรายดังกล่าวนะครับที่มีอาการปวดฟันก็สามารถใช้ยาตัวนี้ได้หากฟันเนี่ยมีอาการอักเสบปวดบวมนะครับหรือซึ่งหากเป็นการผ่าฟันคุดเนี่ยก็อาจจะมีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นได้หากมีอาการผิดปกติเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีนะครับฟังเสียงกันหน่อยครับ
แรงนะคะโดยทั่วไปไม่ได้ขึ้นกับขนาดยาที่กิน ก็คือถ้ามันเป็นปฏิกิริยาไวเกินของภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เกิดกับทุกคน อันนี้ก็อาจจะเป็นเฉพาะตัวนะคะ ก็ทำได้แค่เฝ้าระวังโดยเฉพาะที่การที่เราได้รับประทานยาใหม่ๆ ช่วงแรกๆ อาการข้างเคียงที่เรียกว่าแพ้ยาเนี่ย ในกลุ่มที่เป็นอาการรุนแรงนะคะ ที่เกิดกับคนไข้คนนี้ หรือโดยทั่วไปมันเรียกว่า SCAR Severe Cutaneous Adverse Drug Reaction นะคะ เป็นอาการรุนแรงที่จะมีอาการแสดงทางผิวหนัง ระยะเวลาที่จะแสดงมีตั้งแต่ 1-2 วันถึง 1-2 เดือน เพราะฉะนั้นเวลาอย่างที่บอกไปเวลากินยาตัวใหม่ๆ ก็ควรจะต้องสังเกตตัวเอง แล้วก็กินขนาดยาเริ่มต้นให้น้อยที่สุดที่ได้ประสิทธิภาพในการรักษา ไม่ควรเพิ่มขนาดยาเกินกว่าที่จำเป็น
นี่ค่ะเภสัชกรคือมาเตือนกันนะ
คือ มันมีโอกาสที่จะแพ้ได้
ถูกต้องค่ะเพราะว่าหญิงรายที่เกิดขึ้นเขาบอกว่ากินไป1เม็ดเริ่มแล้วคือเจ็บตาแสบคอแล้วก็ทานอะไรไม่ได้เลยคุณหมอบอกว่ามันมีอาการบ่งบอกมาแล้วรีบพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะมีอีกหนึ่งภัยมาเตือนกันคุณผู้ชมใครที่ชอบกินเนื้อดิบหรือว่าผักดิบระวังให้ดีๆเพราะว่าอาจจะมีพยาธิออกมากระตึบกระตึบอย่างนี้ที่รูทวาร
ครับ อืม โอ้โฮ
ออกมาเลยคุณผู้ชมเห็นแล้วขนลุกขนพองเลยนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าผู้ที่ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าคุณแอนเขาเอารูปนี้มาโพสต์ค่ะนี่ภาพมันเคลื่อนไหวเองนะคุณเทก
คือมันยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
มันคือพยาธิตัวตืด โอ้ คือพยาธิตัวตืดเธอบอกว่าเธอตกใจเลยมันออกมาจากรูทวารแล้วเธอก็ใส่ถุงมาให้คุณหมอเนี่ยมาดูว่าคืออะไรกันแน่
ครับ โอ้
ตอนแรกเนี่ยเธอไปกินเนื้อดิบ แล้วก็ปวดท้องมาเป็นอาทิตย์เลย ไปหาหมอที่แรกเนี่ยหมอวินิจฉัยบอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เธอก็เอ๊ะดีใจและไม่ได้เป็นอะไรหนักหนา แต่พอกินยาไปแล้วมันไม่หายมันไม่ดีขึ้น
ครับ
เธอบอกโอ้โหเธอปวดท้อง คือบางครั้งเนี่ยปวดจนน้ำตาไหลเลย หาสาเหตุไม่ได้ สังเกตมา 3-4 วัน สักพักมีตัวสีขาวๆเนี้ยมันกระดึบออกมาจากรูทวาร วันละ 2-3 อันด้วย เธอก็เลยใส่ถุงมาให้คุณหมอเขาตรวจกันดูแบบนี้เลยนะคะ
โอ้โฮ
สรุปแล้วมันคือลำป้องของพยาธิตัวตืด ซึ่งใน1ลำป้องเนี่ยมันจะมีไข่เป็นล้านล้านฟองคุณผู้ชม แล้วมันจะสลัดลำป้องที่สุกแล้วฝังในลำไส้เราเพื่อที่จะมาฟักไข่ โอ้โห ดีแค่ไหนแล้ว ที่เธอเนี่ยมาให้คุณหมอตรวจก่อนตรวจได้ทันนะคะ ก็เลยอยากจะฝากเตือนคนที่ชอบกินของดิบเนื้อดิบ หรือแม้กระทั่งผักดิบ ให้เปลี่ยนวิธีการกินใหม่ด้วยการปรุงสุกไปซะเลย เพื่อให้เกิดสุขอนามัยที่ดีแล้วก็ปลอดภัย ไม่ต้องมาเจอเจ้าพยาธิกระดึบกระดึบแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ ต้องขออภัยคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะทานข้าวไปด้วยนะฮะอยากจะเอามาเตือนกันสุกๆดิบๆเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอน้องพยาธิตัวเมื่อกี้เนี่ยไปอยู่ในร่างกายได้นะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ